สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะทำเลดีๆค่ะ เนื้อที่ตามโฉนดมีเนื้อที่ 184 ตารางวาค่ะ มีบ้าน2ชั้น 1 หลังนะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ ก็จะมีอายุหน่อยนะคะ ลักษณะตามรูปเลยค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ติดกับถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เดินทางสะดวกค้าขายได้ด้วย อยู่ไม่ไกลตัวเมืองค่ะ พิกัดนะคะ อยู่ในอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านหลังนี้เลยนะคะ จะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันไม่มีคนอาศัยอยู่นะคะทุกท่าน ลักษณะตามรูปเลยนะคะ ราคาเพียง 990,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ